มันคือสิพอแล้วเนาะพวกคำรถคำพูนคือสิแล้วแล้วล่ะเนาะ สังกะสี100 แผ่น แป้งโยคี500กางเกงใน500ถุงเท้า500ผ้าอนามัยอีกนับจำนวนบ่ได้ ข้าวจัก ตันหนึ่งแบ่ง ข้าว เจ้าจัก500ข้าวเหนียวก็500 กิโล ตลอดทั้งปลากระป๋อง มาม่า เสื้อ 100 กว่า และ กำลังใจ ผมบ่ฮู้ดอกว่าไผเฮ็ดมาให้ พระจักรพรรดิ บ่ฮู้เลยว่าผู้ใดเฮ็ดมาให้ พอได้เป็นขวัญกำลังใจให้กับ พวกทหาร เน้นแนวหน้า แนวหน้าทหารพราน ผู้สิติดต่อกันไว้หรอมั้งเนาะ ว่าเฮาสิไปส่งให้อยู่หม่องใด จากการอยู่ร่วมกันหมู่มนุษย์ ก็คือ ต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ช่วยเขา ก็เท่ากันกับช่วยเรานั่นแหละ การช่วยเหลือบุคคลผู้อื่นนั่นแหละคือการทำ ที่พึ่งแห่งตน แต่การช่วยเหลือผู้อื่นนะเด้ เรียกว่า ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนอย่างหนึ่ง เพราะว่าแต่อย่างหนึ่งอย่างดีเยี่ยมพอการช่วยเหลือผู้อื่นคือการทำ ที่พึ่งแห่งตน เพราะว่าสัตว์โลกเกิดมาแล้วก็ต้องอยู่ร่วมกันก็ต้องอาศัยธรรม คือความจริงอันเป็นเครื่องปกครองโลกอันเป็นเครื่องอยู่ ในโลกร่วมกัน สัตว์ทั้งหลาย ก็มี เมตตา กรุณามุทิตาอุเบกขา โลกนี้จะพังเอาง่ายๆ มีแต่ค่อยทำลายซึ่งกันและกันนี่แหละ ถ้าไม่รักตัวเองเสมอผู้อื่นรักผู้อื่นเสมอตนเองช่วยเหลือบุคคลผู้อื่นก็เท่ากับว่าช่วยเหลือตนเอง ได้ทำที่พึ่งแห่งตนเอาไว้ดีแล้วการอิจฉาผู้อื่นก็คือการทำร้ายจิตใจตัวเอง การยินดีกับผู้อื่นก็คือการรักษาใจตนเอง แต่สิ่งสุดท้ายที่เป็น ต้องรองรับเอาไว้คืออุเบกขา บางครั้งบางอย่าง มันบ่มี บ่ถูกใจก็ต้องวางใจเป็นอุเบกขา กับสิ่งที่เข้ามากระทบกระเทือน กระทบกระทั่งตนเองที่เรียกว่าเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา หลายคนมีเมตตา อยู่ดอกมีเมตตากรุณามุทิตาอยู่ดอกแต่ว่าถ้าขาดอุเบกขาล้วนแล้วแต่มีความลำเอียงซ่อนเร้นอยู่ในหั้น ซ่อนเร้นอยู่ในใจเจ้าของเอง เมตตาเอาเฉพาะบุคคลที่เราพอใจ กรุณาช่วยเหลือเฉพาะบุคคลที่เราพอใจ หรือเฉพาะญาติหรือในอัตตาตัวตนนั่นแหละ คิดว่า จะหวังพึ่งพาเขาได้ นี่เป็น เรียกว่าเห็นแก่ตัวอย่างหนึ่ง ช่วยเหลือเฉพาะบุคคลที่คิดว่ามีผลประโยชน์นี่ ฟังดีๆโลด คำว่าเมตตามีกรุณามีมุทิตามีแต่ว่าอุเบกขาบ่มี การช่วยเหลือผู้อื่นการรักผู้อื่นเพราะหวังว่าจะได้ผลประโยชน์จากเขา แต่นี่ไม่ใช่ว่าทำที่พึ่งแห่งตน การกรุณาช่วยเหลือ การยินดีเฉพาะกลุ่มของบุคคลที่ตัวเองพอมีผลประโยชน์ได้ด้วยอันนี้ แต่เพราะว่าขาดอุเบกขา ฉะนั้น มนุษย์เป็นสัตว์สังคมเกิดมาแล้วก็ต้องอาศัยกัน บอกว่าการ สื่อสารที่ดีที่สุดของหมู่มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายก็คือ การได้ ช่วยเหลือผู้อื่น การได้ช่วยเหลือผู้อื่นนั่นแหละคือการทำที่พึ่งแห่งตนเอาไว้ดีแล้ว นี่คือธรรมอันเป็นเครื่องอยู่ร่วมกันในหมู่มนุษย์สัตว์ทั้งหลาย แต่ว่าธรรมเฉพาะตน ต้อง คำว่าธรรมเฉพาะตนพวกเขาต้อง หันเข้ามารู้พุทธภาวะในตนเอง คือการมีสติระลึกรู้สึกตัวนี่เรียกว่าพุทธภาวะ ภาวะที่ตัวเองรู้สึกตัวในตัวเอง มีความรู้อันใดก็ช่างที่ไม่ประกอบไปด้วยความรู้สึกตัวความรู้นั้นเป็นความหลง ว่า รู้เรื่องของผู้อื่นไปเบิด เว้าได้ แบบนั้นแบบนี้แต่ไม่รู้สึกตัวนั่นคือความหลง รู้เรื่องภายนอก อันเป็นของทิพย์ หรือเรื่องผีเรื่องเปรตเรื่องเทวดาภพภูมิต่างๆแต่ว่าขาดความรู้สึกตัวนี่ก็เรียกว่าความหลง และเราจะต้องสร้างพุทธภาวะในตนเอง คือความรู้สึกตัวนั่นแหละ พุทธะแปลว่ารู้มั่งตื่นมั่ง และเกิดความเบิกบานภายในตัวเอง รู้ตื่นเบิกบาน ในตัวเอง คือความรู้สึกตัว รู้อิหยังกระช่างสู้รู้สึกตัวไม่ได้ เพราะความรู้ที่ไม่เอาความรู้สึกพอใจและไม่พอใจ ออกไปอยู่กับสิ่งที่รู้ เข้าใจบ่ล่ะ ถ้าเราเอาความรู้สึกออกไปอยู่กับสิ่งที่รู้นั่นคือหลงไม่รู้สึกตัว ไปมีอารมณ์อยู่กับสิ่งที่เจ้าของ ได้ยินได้ฟังมา หรือเคยทำมา หรือเคยเห็นมาเนี่ย แล้วก็ไปมีอารมณ์ความรู้สึกพอใจกับไม่พอใจ อยู่กับบุคคลนั้นๆหรือสิ่งของนั้นๆ หรือ ในการเข้าไปรู้อันเป็นของทิพย์ รู้สวรรค์ชั้นนั้นชั้นนี้มีความรู้สึกว่ายินดีพอใจพอใจเห็นโอ้ยสวยงามแบบนั้นแบบนี้ อันนี้คือไม่รู้สึกตัว นั่นคือความหลง เราจึง พยายามแนะนำให้ทุกๆคนอยู่กับความรู้สึกตัวในตัวเองซะ ลมหายใจนี่ก็มีเวทนาอยู่ในตัวเองแหละ ลมหายใจรู้สึก ตัวในการหายใจเข้าหายใจออกคือเย็นอยู่ในโพรงจมูกนี่แล้วก็จะเกิดความรู้สึกอิ่มเอิบเบิกบาน มีปิติในตัวเองนี่นั่นแหละคือบอกว่าสร้างพุทธภาวะคือความรู้สึกตัวในตัวเองซะ ความคิดของเฮาสิบ่ออกไปนึกไปปรุงไปแต่ง อยู่กับรูปเสียงกลิ่นรสอันอื่น ที่นอกจากกายเรา แหละ เพราะว่าหลักสติปัฏฐานสี่ โดยอาศัยอานาปานสติสติปัฏฐานสี่คือกายคือเวทนาคือจิตคือธรรมธรรมนั่นแหละคือภาวะต่างๆมันก็มีทั้งนอกและในเพิ่นจึงเอิ้นว่าธรรมในธรรมมั่ง แต่พุทธภาวะคือธรรมในรู้สึกตัวนี่เอง ถ้าธรรมนอกเด้ คือสิ่งที่เฮาเข้าไปรู้ไปเห็นนั่นนี่แล้วก็คิดไปตามรูปเสียงกลิ่นรสที่มันอยู่ภายนอกแล้วก็เกิดอารมณ์ความรู้สึกพอใจมั่งไม่พอใจมั่งอยู่กับรูปเสียงกลิ่นรสภายนอก นั่นแหละ ว่าให้ทุกคนนั่น อยู่ในความรู้สึกตัวดีที่สุด ความคิดเฮาบ่ไปเกาะไปเกี่ยวบ่ไปเกิดบ่ไปตั้ง ความคิดนี่บ่ไปคิดบ่ไปตั้ง หรือว่าบ่คิดถึงนั่นแหละคำว่าไปตั้งอยู่ บ่ตั้งอยู่กับบ้านบ่ตั้งอยู่กับคนที่ห่วงบ่ตั้งอยู่กับสัตว์ บ่ตั้งอยู่กับสิ่งของอื่นๆเรื่องราวต่างๆที่ได้ยินได้ฟัง เวลาจิตเมื่อไม่มีที่ตั้ง มโนก็คิดนึกปรุงแต่งไปว่าได้วิญญาณการรับรู้แห่งความรู้สึกพอใจและไม่พอใจเกิดขึ้นมาได้ภพก็ดับ ภพนี่เกิดขึ้นตอนที่เฮาบ่ทันได้ตายก่อนภพสิเกิดก็ต้องอาศัยความคิด ความคิดต่างๆก็ต้องอาศัยสัญญา สัญญาคิด อารมณ์นี่ มันเกิดแบบนี้ สัญญาในรูปในรสในกลิ่นในเสียงในสัมผัสทางกาย ความจำได้หมายรู้ เรื่องเก่าๆนี่สัญญา ถ้าเฮาบ่คิดเด้ถ้าจิตไม่คิดไม่นึกถึงความจำได้หมายรู้ในรูปในรสในกลิ่นในเสียงในสัมผัสเรื่องเก่าๆความคิดเกิดบ่คิด การรับรู้แห่งความรู้สึกก็คือพอใจกับไม่พอใจเกิดขึ้นไม่ได้ เลื่อนว่าดับวิญญาณก็ว่า หยุดคิดแต่ว่า นั่นแหละ ภพก็บ่มีที่ตั้ง จิตก็บ่มีหม่องเกิด นี่เรียกว่าไม่มีที่ไปไม่มีที่มา แต่ว่า สิ้นสุด ผู้ใดทำความรู้สึกตัวลมหายใจกับอุณาโลมพอละ มันนั่นสิเห็นเองดอกต่างๆนานาสารพัดไอ้ตัวสำคัญคือไอ้ตัวไปเห็นวับๆแวบๆนี่แหละ มันสิล่าเจ้าของออกไป ก็คนเฮามันชินอยู่กับการอยู่กับผู้อื่น ฟังดีๆเด้ คำว่าอยู่กับผู้อื่นเนี่ยบ่แม่นไปนั่งอยู่นำกันขอหม้ออยู่สองคนเด้ บ่แม่นไปนั่งอยู่ในเฮือนบ่แม่นไปนั่งอยู่แต่คิด คำว่าชินอยู่กับผู้อื่นน่ะคือ พอใจคนนั้นก็คิดนึกกับเรื่องผู้นั้นแบบนั้นแบบนี้ต่างๆพอใจบ้านหลังนั้นก็คิดนึกภาพจินตนาการมันก็ อยู่ในมโนภาพของเจ้าของเองนั่นแหละมันสร้างภพแล้ว พอใจบ้านหลังนั้นพอใจเงินนั้นพอใจทองนั้นพอใจสัตว์ตัวนั้นพอใจเรื่องราวนั้นนั่นนั่นแหละก็เลยบอกว่าคนเฮาน่ะมันชินอยู่กับเอาความรู้สึกไปอยู่กับผู้อื่น ทั้งความพอใจและไม่พอใจ ก็ต้องเกิดจากสัญญานั่นแหละ ถ้ามันบ่ไปคิดไปแล้ว อารมณ์ความรู้สึก พอใจ กับบ่พอใจเกิดบ่ได้ภพมันก็ดับฉะนั้นเฮาพยายามทำความรู้สึกโต อยู่ในลมหายใจเฮาเอง ฝึกทำให้บ่อยทำให้มากเดี๋ยวก็ชินเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็เห็นเดี๋ยวก็เป็นเราเองดอก ให้ทุกคน อยู่กับเหตุมันสร้างเหตุให้ดี ผลนั่นน่ะมันเกิดขึ้นจากเหตุนั่นแหละ แล้วจังว่า อยู่กับลมหายใจ เรื่อยไป โดยบ่ต้องไปหวังผลว่าเราต้องบรรลุสิ่งนั้นสิ่งนี้ดอก โดยก็บ่ต้องไปหวังว่าเราต้องสงบ เคล็ดลับแห่งความสงบคืออย่าอยากสงบเคล็ดลับแห่งความสำเร็จโสดาสกิทานาคาอรหันต์คือบ่อยากสำเร็จ แต่ให้มีสติรู้สึกโตอยู่ในลมหายใจนี้อยู่ในความรู้สึกแห่งกายเจ้าของนี้ ถ้ารู้สึกโตในลมหายใจเข้าออกถ้ารู้สึกนิ่มนวลอยู่ในกายของตัวเองนี่นะ อันนั้นแหละ ภพมันดับแล้ว จิตไม่มีที่ตั้ง มันไปปรุงไปแต่งบ่ได้ แล้วก็เป็นวิธีที่เหมาะสมและง่ายกับทุกคนบ่มีคำสวดคำสอนบ่มีพิธีรีตองมีแต่ความคิดเท่านั้นปึ๊บเข้ามาลมหายใจปั๊บ เฮาบ่ไปคิดถึงบุคคลสัตว์สิ่งของอันเป็นของภายนอก มโนภาพนึกปรุงแต่งไปมันก็ไปบ่ได้ความรู้สึกไปพอใจได้บ่พอใจกับสัตว์อื่นๆสิ่งอื่นก็เกิดบ่ได้ภพประดับซั่นตัว ผู้ใดเฮ็ดเท่านี้แหละเฮ็ดไปเท่าตาย ตายแล้วบ่มาเกิดกันแล้วกันน่ะ อย่าไปคิดเอาเด้ให้เฮ็ดเอาเอาละก็